อุ้ย ดอกนี่ไง โอ้ย เสียดาย
เสียดาย เสียดาย เน่ากินเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีเช้าวันที่ 7 สิงหา 2567 ก็มาเลาะมาลุยที่ป่าที่ดงเหมือนเดิมเนาะสะเอ๊ะ
จ้า
มาฮอดก็พ้อแล้ว
จ้า โอ้ย เห็ดละโงกเนาะ
เป็นละโงกเหลือง
อุ้ย ดอกใหญ่มากเลย
ดอกใหญ่ไหนดูขาเขาสิ โอ้ย ทุกคน
บานเมื่อวานนี่
บาน
แกงแซ่บ นี่ละแกง
คนเฒ่าเรามักจังซี่เด้
แม่น
กินง่าย
เอ้ย
หัวแดง
อันนี้ต้องแม่นแท้ๆ เลยนี่
แม่นบ่
แม่น
สวยเลย เก็บเลย
เสียงเขาเจ้าเอิ้นกันบ่
แม่นจ้ะ
สามพะนอ
โงกเหลืองเนาะ
จ้ะ ใส่ เอา
ละโงกสองดอกงามๆ
กลางหู สวยๆ อยู่ ขา เอาไปแกงมึงเนาะ
จ้ะ
อุ้ย นี่ดอกน้อยๆ
มันก็อยู่ทางพี้
ดอก
เจอไข่
ข้างทางเนาะ
จ้ะ ได้บ่ล่ะนะ
ได้ บ่เป็นหยัง เฮาเอาไว้ไปใส่หม้อเฮา วันนี้หากิน ของดีอีกแล้วจ้า
พอแล้ว
จากที่จอบ จอบแล้วจอบอีกเนาะ
แม่น สวย อีกดอกนี้ ดอกใหญ่ๆ จ้ะ จ้ะ ปุ้ย ดอกนี้เนี่ย
ตัดขาเลยเนาะ
จ้ะ ขึ้นราแล้ว
โอ้ย น่ะ
ดอกตูมก็มีค่ะ เอ๊ะ นู่น ตูม ตูมนึง
โอ้ย ตูมอยู่ โอ้
ย เสียดาย
เสียดาย เสียดาย เน่ากินเนาะ บานกิน บานกิน เอาแต่ดอกได้เนาะ
จ้ะ
เอาตูมก่อน เอาตูม โอ้ย น่าเสียดายมาก มีแต่อันนี้ดอกเดียวเนาะ
จ้ะ อันนี้เพิ่นบานแล้ว
แม่นจ้ะ เพิ่นสิ โอ้ย สีงาม สวยอยู่ ทางใน
ไปอีก
ปูนบานดอกบาน
ไปผลงานของเฮามื้อนี้ โอ้โห เกินแกงเนาะสาวเอ๋
จ้า ช็อตเด็ดก็คือเห็ดผึ้งนกยูงนี่แหละเนาะ
ตัวเด็ดสุดเนาะ
แม่นจ้ะ
งามนะ
งาม
โอเค สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ